สวัสดีครับพบกับเรา Tech เต๊าะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอข่าวนะครับ ที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ กับสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือระบบทำความเย็นโดนแฮ็กนะฮะ โดนแฮ็กเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีช่องโหว่นะครับ ที่ทางบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ยตรวจพบเจอนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือใครจะไปคิดว่าระบบทำความเย็นเนี่ย ถ้าหากว่าให้เรามาพิจารณาลึกๆแล้วเนี่ย มันถือว่าเป็นจุดที่มีความเปราะบางเป็นอย่างมากนะครับ เปราะบางยังไงนะฮะ อันนี้อยากชวนท่านผู้ชมคิดตามผมนิดนึง สมมุติว่าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับ อาจจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือว่าร้านอาหารก็ดีนะครับ เราต้องนำเข้าเนื้อสัตว์นำเข้าวัตถุดิบเนาะ อาจจะเป็น เนื้อสัตว์ อย่างเช่น เนื้อปลาแซลมอน ราคาแพงๆเลยเกรดดีๆเลย เนื้อวัวนะครับ ไข่ปลา ไวน์ดีๆนะครับ เครื่องดื่มดีๆนะครับ หรือว่าวัตถุดิบอะไรก็ตามที่ล้วนแล้วแต่ราคาแพงนะครับ มาไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเรานะครับ หรือว่าร้านอาหารของเรานะครับ ไม่ว่าร้านอาหารของท่านจะอยู่ในภายใต้โรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วันดีคืนดีมีแฮกเกอร์ สามารถเข้ามาแฮกระบบ วัดไม่ใช่วัด <laughs> ควบคุมอุณหภูมิ แล้วเขาสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิตามใจชอบได้นะครับ อย่างเช่น เพิ่มอุณหภูมิสัก 10 องศาซิ จากติดลบเนี่ย เพิ่มมาอีก 10 องศากลายเป็นไม่ติดลบ วัตถุดิบต่างๆนี้เสื่อมสภาพได้นะครับ แล้วก็เสื่อมสภาพในเวลาที่เร็วมาก เอาง่ายๆว่าถ้าหากว่าแฮกเกอร์มาโจมตีระบบเหล่านี้นะครับ ในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็อาจทำให้เกิดความเสียหายหลักแสนหลักล้านได้นะครับ จากวัตถุดิบที่มันเสื่อมคุณภาพนะครับ แล้วก็นอกจากวัตถุดิบที่เสื่อมคุณภาพแล้ว มันทำให้เราไม่มีสินค้าในการขายด้วยครับ โรงแรมของเรานะครับ อาจจะ โดนลูกค้า complain ว่าไม่มีอาหารเสิร์ฟไม่มีอาหาร บริการลูกค้านะครับซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็อาจจะไม่มี อาหารให้บริการลูกค้า เพราะว่ามันเสื่อมไปแล้วไงนะครับ มันทำให้ เกิดผลกระทบอีกหลายอย่างมากๆนะครับผม ก็ ปัญหาอันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นการที่ เราพบช่องโหว่นะครับ ที่เราจะเรียกว่า Frostbyte10 นะครับ ชื่อนี้มีที่มานะครับ มีที่มาจากช่องโหว่ 10 อย่างนะครับ ที่ตรวจพบเจอนะครับผม ตรวจพบเจอได้อย่างไรนะฮะ ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆบริษัทที่ พบเจอเนี่ยก็คือ Copeland นะครับ Copeland เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านอุปกรณ์ทำความเย็นนะครับ พวกคอมเพรสเซอร์หรือว่าพวกระบบทำความเย็นต่างๆนะครับ ที่มีการใช้ในโรงแรมนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ซึ่ง รวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะที่มีการ ใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Copeland แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โรงงาน Copeland ก็มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ เอาง่ายๆก็คือประเทศไทยเนี่ยมีส่วนทั้ง เป็นผู้ผลิตเองนะครับ มีสาขาในไทยเองของ Copeland นะครับ แล้วก็ลูกค้าของ Copeland ในไทยก็มีนะครับ ดังนั้น เอาง่ายๆมันใกล้ตัวมากนะครับ แล้วก็ช่องโหว่ 10 จุดที่ผมแจ้งมาเนี่ย เราเจอจากผลิตภัณฑ์ควบคุมความเย็นของ Copeland รุ่น E2 และ E3 นะครับ ก็พบเจอจาก นี่ครับ มีความน่าเชื่อถือมากก็คือบริษัท อามิดนะครับ บริษัทอามิดนี่เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Cyber Security นะครับ เขาเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบช่องโหว่นะครับ ให้กับบริษัทชั้นนำต่างๆในโลกเนี่ยมากมายเลยนะครับ และเขาก็บอกว่า ช่องโหว่ 10 ประเภทเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Frostbite นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเรื่องของความเย็นนะครับ แล้วก็มาจากผลิตภัณฑ์ควบคุมความเย็นนะครับ แล้วก็บอกว่าช่องโหว่เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาควบคุมนะครับ ระบบ ควบคุมความเย็นนะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้อย่างอิสระเลยนะครับผม แต่ ข่าวดีนิดนึง อามิดเนี่ย เจอช่องโหว่แล้วก็มีการพูดคุยกับการทาง Copeland นะครับทำให้ Copeland เนี่ยสามารถที่จะออก patch นะครับมาแก้ไขปัญหานี้ได้นะฮะโอเค ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ แต่ว่า แม้ว่าจะมี patch มาแก้ไขนะ แต่ว่าถ้าหากผู้ประกอบการนะครับ ไม่รู้ข่าวหรือว่าไม่ได้มีการอัปเดต patch นะครับ ก็โดนโจมตีได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ ผลกระทบเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้าให้ผมพูดนะ มันก็ลองคิดตามกันดูนะครับว่าถ้าหากสินค้า ที่เราซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะหวังจำหน่ายให้กับ จำหน่ายปลีกให้กับผู้บริโภคเนี่ยมันมีความเสียหายนะครับ เพราะว่าโดนแฮกเกอร์ไปปรับอุณหภูมิเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องยาวครับยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นห้างหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย แน่นอนว่า เราต้องการขาย ให้กับ อาจจะเป็นร้านค้าปลีกเอาไปทำอาหารต่อ แล้วก็ไปขายให้กับผู้บริโภคเนาะหรือว่าผู้บริโภคบางคนเนี่ยก็จะซื้อสินค้าจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปใช้อยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าเราจะไม่มีของขายถ้าหากสินค้ามันเสื่อม แล้วก็เราอาจจะรักษาคุณภาพนั้นไว้ไม่ได้ จึงทำให้เราไม่สามารถขายให้ลูกค้าได้นั่นแหละนะก็แน่นอนว่าผลกระทบก็คือเราอาจจะโดนแบบ complain นะว่าเฮ้ยสินค้าขาดตลาดเหรอ แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าคลังสินค้าของเราโดนโจมตี มันแปลว่าเราไม่สามารถกระจายสินค้าได้เลยนะ supply chain เนี่ยพังพินาศทันทีนะครับในคืนเดียว ถ้าหากว่าแฮกเกอร์จะโจมตีนะครับ แล้วก็แฮกเกอร์เนี่ย เอาจริงๆนะ วัตถุประสงค์ที่เขาโจมตีเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ ก็คือเขาแค่พบช่องโหว่แล้วเขาอยากจะลองของ ก็เคยมีนะ เคยมีเคสที่แฮกเกอร์ไม่ได้อะไรเลยจากการที่ไปป่วนนะครับ แต่แค่ตัวเองทำได้นะครับ หรือบางคนมี หัวธุรกิจหน่อยนะครับ ทำยังไงก็อาจจะทำการเรียกค่าไถ่ฮะอาจจะขู่ก่อนว่าเนี่ยเราสามารถเข้าระบบคุณได้นะถ้าหากว่าคุณไม่จ่ายตังมา เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าคุณจะเสียหายเท่าไหร่ แล้วก็ปั้งนะฮะไปปรับอุณหภูมินะครับ อย่างรวดเร็ว อุณหภูมิอยู่ดีก็สูงขึ้นนะครับ ตู้แช่ เกือบพังพังหมดนะครับ อาการแบบเนี้ยหรือการเรียกค่าไถ่แนวเนี่ยมันมีมาเสมอนะครับฮิตๆก็พวก ransomware เนาะแต่อันนั้น encrypt file นะครับทำความเสียหายในด้านของดิจิทัลนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยทำความเสียหายในด้าน physical เลยนะ ก็คือ สินค้าของเราเนี่ยพังนะครับเสียหายนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลกระทบหนึ่งที่เอามาฝากเล่า ให้กันฟังนะว่ามันทำได้ถึงเบอร์นั้นนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ ก็เอา basic เลยนะ ก็มันตรวจสอบครับว่ามีข่าวอัปเดตจากผู้ผลิตบ้างไหมนะฮะ ก็ ต้องบอกว่า Copeland นะครับเขามีการประกาศนะครับหน้าเว็บไซต์แล้วก็มีการ แจ้งแล้วนะว่าใครใช้ผลิตภัณฑ์ของ Copeland เนี่ยให้มาทำการอัปเดต patch นะครับ เรื่องของเวอร์ชันในการควบคุมนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนรุ่นไปเลยก็ดี นะครับผม หรือให้ดีไปกว่านั้นนะ ในฐานะที่ พวกเรานะครับดูแลในด้าน Cyber Security เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำเลยนะครับว่าควรที่จะมีการทำ Multi Factor Authent เอาไว้นะครับ มีการ ทำ Endpoint Security นะครับ ตามเครื่อง Client ต่างๆนะครับ ที่เป็นตัว ควบคุมระบบของความเย็นนะ ไม่ว่าอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น Client ทั่วๆไปเองนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยนะครับในเรื่องของการป้องกัน malware นะครับ อย่างน้อยก็หน้าด่านนะ ก็คือ แฮกเกอร์อาจจะเข้ามาโจมตีได้ยากหน่อยนะครับ กว่าจะมาเข้าถึงตัวควบคุมนะครับ หรือเมื่อกี้ผมพูดว่า Multi Factor Authent เนาะต่อให้แฮกเกอร์สามารถ เจาะช่องโหว่เข้ามาในระบบได้แล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะล็อกอินนะครับ เข้ามาเป็นสิทธิ์แอดมินเพื่อ ควบคุมอุณหภูมิได้อยู่ดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามี Multi Factor Authent เนี่ย มันจะทำการชะลอเวลานะครับ ในการเข้าถึงได้อีกเยอะนะครับผม แล้วก็ในส่วนของEndpoint Security ของเราเนี่ยที่เป็น EPDR เนี่ย เราจะมีในเรื่องของการทำ Patch Management ด้วยนะฮะ ก็อันนี้เนี่ยเผื่อว่าทาง vendor นะครับเขามีการประกาศนะครับ EPDR หรือว่า Patch Management ของเราเนี่ยมันจะช่วยนะครับในการ แจ้งนะครับว่าตอนนี้มันมี patch อัปเดตใหม่นะครับที่ทาง vendor เนี่ยแจ้งเข้ามานะครับเราจะให้ระบบอัปเดตอัตโนมัติเลยไหมนะครับ หรือว่าเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งซึ่งในหน้า dashboard เนี่ยมันจะบอก ความอันตรายนะครับหรือว่า ความ ลำดับความสำคัญนะฮะว่าจะต้องอัปเดตเลยไหมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ระบบของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็หากใครนะครับสนใจนะครับทั้งในด้านของ Network Infrastructure นะครับเราก็มีให้บริการนะครับรวมไปถึงเมื่อกี้ระบบ Network Security นะครับเราก็มีทั้ง Endpoint ทั้ง Firewall นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมไปถึง IoT Solution ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้คำปรึกษานะครับแล้วก็อยากจะทดลองใช้งานเนี่ยพวกเรายินดีนะครับผมสามารถติดต่อเราได้ที่ Line @optimusthailand นะครับหรือว่าจะเป็น QR Code ที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทีมขายทีมการตลาดที่ดูแลพี่ๆทุกๆท่านได้เลยนะครับผม